สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่อง Joke Ratchanon นะครับวันนี้เราพามาดูเจ้าเยียหล่อนะครับนี่ ลูกรักผมนะครับตัวนี้ เป็นก่อยเยียนะนี่ไม่ค่อยเห็นนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นพม่าเยียนะนี่ ตัวนี้เราพัฒนาขึ้นมานะครับ ลูกรักเลยตัวนี้ เจ้าเยียหล่อครับตั้งชื่อครับตัวนี้ หล่อจัดนะครับทุกคน ดูครับ น้ำหนักของเขานี่อยู่ที่สองโลเก้านะ ใหญ่ไปแล้วปล่อยทับไก่ไปแล้ว โอ้เอ้าหางหักเนี่ย โอ้ไม่สวยเลย เจ้าเยียนะครับ นี่ อายุเขานี่ปีกว่านะแซมแล้ว เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูปีกนี่ เต็มหมดแล้วนะครับปล่อยทับไก่อย่างเดียวตัวนี้ เป็นพ่อพันธุ์หลัก ของทางเรานะ มีตัวเดียวด้วยประเด็นนะตัวนี้ อ่านี่โชว์กล้องเลย โอ้มันหล่อเท่ โอ้แต่เดือยดูเดือยดิทุกคน สีขาวสีดำเนาะแปลกไม่ค่อยเห็นนะ เกล็ดก็ประมาณนี้นะเกล็ด นี่เกล็ดครับ สวยจัดนะครับนี่ ลูกเขานี่ได้ประมาณสามสิบตัวนะครับลูก สามสิบกว่าแล้ว ปล่อยทับอย่างเดียวนะครับไม่ได้ชนแล้วนะครับ แต่เขาเคยมีไฟนะมีสามไฟนะตัวนี้เจ้าเยีย ตีกับไก่แบบยืนยืนนะตีอยู่หมดนะครับตัวนี้ แต่เจอมาล่อไม่รู้ไหวหรือเปล่านะครับ กลัวจะสู้ยากนะเจอมาล่อนะครับแต่ถ้ายืนยืนนี่คล้องตีหลังเลยครับตัวนี้ สีหลอกตาครับนี่สีหลอกพม่านะครับ แต่จริงเขาคือก่อยนะ ลูกรักลูกรักนะครับ โอ้ เดี๋ยวนี้พ่อชนะสักหน่อย ปล่อยทับยาวนะครับนี่อากาศร้อนเลยครับ ร้อนจัดเลย เหงื่อผมตกเลย โอ้ ร้อนจริงๆนะครับ ไปพร้อมชนะไหม เดี๋ยวผมจะไปกาดน้ำนะครับตรงนี้ ไปกาดน้ำดีกว่า เดี๋ยวเราก็จะมากาดน้ำเจ้าเยลอนะครับนี่บรรยากาศร้อนๆแบบนี้นะ โอ้ เดี๋ยวเราใส่ถุงของปีกอย่างนี้มา กัด ปีกเปียก ปุ่มไปเลย อุ๊ยอุ๊ย ไป อีกข้างนึง โอ้ เข้าไปเข้าไป นี่ประมาณนี้ Very good เฮ้ยหลุดไปเนี่ย เออ อยู่ไหมเนี่ยอยู่แล้วนะมา แล้วก็ใช้เป็นแชมพูนะครับนี่ผสมให้เช็ดน้ำไวขึ้นนะ ให้เปียกง่ายๆหน่อย เพราะอากาศร้อนมากนะครับไก่ที่บ้านนี่โหหอบจัด ไป จุ่มน้ำครับ เริ่มที่คอก่อนเลย คอหัวเช็ดหน้าเช็ดตาซะหน่อย หลังจากที่ไม่เช็ดน้ำแล้วตอนนี้ ปล่อยทับไก่อย่างเดียวนะครับเจ้าเยียหล่อ นานทีเช็ดนะครับ ให้สดชื่นสักหน่อยวันนี้ นี่ อุ้ยเข้าตาเข้าตาเช็ดกัน ไหนเช็ดแค่แบบลองแบบ ทั่วๆก่อนนะเช็ดทั่วๆก่อน แล้วค่อยเช็ดจริงนะครับเช็ดให้มันเปียกก่อน ลอง โอ้ใช้แชมพูนี่เปียกง่ายจริงดิ เปียกไวจัดนะครับ โอ้ อากาศร้อนร้อน ตกใจเนื้ออะไร เดี๋ยวข้าง เย็นแล้วนะ ทับไก่อย่างเดียวครับตัวนี้ไม่ได้ชนแล้วนะครับ ปลดระวางแล้ว แล้วมีตัวเดียวด้วยประเด็น <laughs> เราดูชุดลูกว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่าพอเช็ดจริงแล้วคันนี้ เช็ดหัวก่อนเลย โอ้ อาบน้ำหน่อยนะวันนี้ โอ้ เอาดิ โอ้ใช้แชมพูนี่เปียกไวมากนะครับนี่ เพราะเราก็เช็ดไม่ได้คล่องแล้วนะครับต้องใช้ครับ เช็ดช้าเลยครับผมอ่ะ ใช้แชมพูช่วยนะ เปียกไวๆหน่อย เปียกแล้ว ต่อไปเราก็เช็ดอกนะครับ อกนี่โห ต้องเช็ดให้เอี่ยมนะ เปียกไว้จัด เจ้าเยียหล่อลูกรักของพ่อ หลับหลับหลับไปเพิ่งหลับ ฟิลมาฟิลมา โอ้ยร้อนแท้ๆอากาศบ้านเราเนี่ย อ่าพอละ จะหลุดไหมเนี่ย เออ นี่เช็ดตามตัวนะครับสบาย เช็ดตัวเช็ดขา หลังนี้เอาท้ายหลังอะเช็ดสุดท้ายเลยนะ เช็ดตัวก่อนครับ เหมือนเซียนนะแต่ไม่เซียน พอเช็ดเป็นนะครับไม่ได้เซียนอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวก็ สูตรจะไม่เช็ดนี่มาสูตรอีก เจ้าเยียหล่อ เจ้าเยียหล่อ ตัวละ เปียกง่ายนะครับใช้แชมพูเนี่ย ต่อไปจะเป็นหลังนะครับ จะเสร็จแล้วอีกแป๊บนึงจะเสร็จแล้ว นี่ก็เช็ดหางหน่อย โอ้หางหักเลยไม่สวยเลย ผมขับตัวเมียนะครับหางหักเหมือนกันเลย โกเลโกเลโกเล อ่าเปลี่ยนแล้วมั้ง เช็ดตูดให้หน่อย แห้งแล้วไม่เอี่ยมเช็ดตรงเช็ดเดือย โอ้เจ็บหกเลย เช็ดขาให้สะอาดนะครับ ก็ พอละ <laughs> ลูกรัก เจ้าเยล พอ เยี่ยมละ พอถุงหน่อย เอามา ต่อไปเราก็จะให้ยำบำรุงครับนี่ กับสมุนไพรนะครับนี่สมุนไพร มีมะเขือ แตงกวากระชายครับนี่ ให้กินยากัน ไป เอาไปมะเขือสัก สองชิ้นนะอย่างละสองชิ้นพอ อุ้ยอุ้ยโอ้ยโทษโทษโทษ เออ แตงกวาสอง โอ้ เออ กระชายสอง โอ้ย พอ น้ำกินได้ไหมเนี่ยโห กิน ไม่ได้นะ ประมาณนี้นะครับเจ้าเยียรอนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะเอาไปขังนะครับ ให้ปีกมันแห้งหน่อย ไป คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้าเยียหล่อนะครับนี่พ่อพันธุ์ ดาวรุ่งของผม ถ้าใครสนใจลูกก็ติดต่อได้นะครับ ลูกกำลังเพาะเพลินนะตอนนี้ จะไปแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ไปเจ้าเยีย หนาวดิ อืม ลูกรักพ่อ